อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเราอักษร Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
How to แก้ไขเว้นวรรคไม่เท่ากันทั้งหมดในเอกสาร ใครเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับ เว้นวรรคในเอกสาร เว้นระยะห่างมากกว่าการเคาะหนึ่งครั้ง วันนี้ผมมีวิธีแก้ไขแบบง่ายๆมาฝากครับ ขั้นแรกให้กด Ctrl H ในช่องสิ่งที่ค้นหาให้ใส่เครื่องหมายหมวก W และในช่องแทนที่ด้วยให้กด Space Bar หนึ่งครั้ง จากนั้นคลิกเลือกแทนที่ทั้งหมด กดตกลง คลิกปิด เท่านี้เว้นวรรคในเอกสารของเราก็จะกลับมาเป็นหนึ่งเคาะตามปกติแล้วครับ